สวัสดีค่ะ มากินข้าวราดจานเดียวนะคะ มาหอยแมลงภู่นะคะ กับหน่อไม้นะคะ อร่อยนะคะ เผ็ดเผ็ดแซ่บๆเลยค่ะ เผ็ดเผ็ดแซ่บๆนะคะ กินกับข้าวหอมมะลินะคะ ร้อนๆเลยค่ะ ร้อนๆช่วงนี้ก็หิวข้าวเนาะหิวข้าวมากค่ะทำงานบ้านก็เพิ่งจะมากินข้าวนะคะ เราผัดเสร็จนะคะ ผัดแบบราดข้าวเลยนะคะ ผัดเสร็จก็ราดข้าวเลยนะคะ อร่อยอร่อยไปเลยนะคะ นี่นะคะ กินไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เราจะราดข้าวทีเดียวนะคะ แล้วก็โรยด้วยพริกนะคะพริกสดนะคะพริกสดนะคะเผ็ดๆนะคะเผ็ดๆนะคะก็ตอนแรกก็ไม่เผ็ดเลยนะคะ สักพักหนึ่งก็เผ็ดแล้วนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะ อร่อยนะคะ ก็ เป็นผัดนะคะหอยแมลงภู่นะคะ ตัวใหญ่นะคะซื้อมานะคะ ประมาณ 2 โลนะคะ แล้วก็แกะเอาเนื้อออกมาแล้วก็ไปผัดกับหน่อไม้นะคะ ก็เอามาทานนะคะ ผัดนะคะแบบแซ่บๆอร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะชอบกินนะคะ ชอบกินแบบว่าผัดหมูใส่หน่อไม้ แล้วก็ผัดหอยหรือว่าผัดไก่ใส่หน่อไม้นะคะ ชอบกินมากเลยจ้ะอ๋อแบบว่าไม่มีอะไรเราก็มีพริกในตู้เย็นนะคะ เราก็เอามาผัดมีหอยก็ผัดผัดแล้วมีผักก็เอามาใส่ นะคะ มีหน่อไม้สักหน่อยนึงเราก็ใส่นะคะพอในตู้เราก็จะมีพร้อมนะคะ อยากกินอะไรเราก็เอามาผัดนะคะ นี่แหละค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ดูหนังขายยาของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีเลยนะคะ ที่จะทำคลิปต่อไปดีๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะบ๊ายบายนะคะ ไปแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ